เหตุเป็นปัจจัยก็คือเรียกว่ารูปนามขันธ์ห้า รูปนามขันธ์ห้าอย่างเดียวกันไหมคะ เราได้ยินกันมานานละ รูปนามขันธ์ห้า เป็นอย่างเดียวกันไหมเหมือนกันไหม
อย่างเดียวกันค่ะ
คะ
อย่างเดียวกันค่ะ
เอาไงดีฮะ
รูปนาม
ตาม
ขันธ์ห้า
เพื่อน
รูปก็ขันธ์นามก็ขันธ์
ตะกี้ คะ รูปก็ขันธ์นามก็ขันธ์
อ่า
ขันธ์ห้า
ก็เป็นขันธ์ห้า
ก็เป็นขันธ์ห้า แล้วออกมาได้ไงอะคะ รูปนี่หนึ่งขันธ์ใช่ไหมคะ รูปนี่ขันธ์หนึ่งใช่ไหมนามนี่ได้กี่ขันธ์
นะคะรูปก็ขันธ์นามก็ขันธ์ก็เป็นขันธ์ห้า
รูปก็ขันธ์นามก็ขันธ์ ถ้าแม่พูดอย่างเงี้ยมันมีแค่สองขันธ์นะ แต่ถ้ารูปเนี่ยขันธ์หนึ่งนามเนี่ยสี่ขันธ์
ค่ะ
นามนี่มีอะไรมั่งนะคะนามขันธ์สี่
เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ไอ้ยา
วิญญาณ
มาแรงมาแรง
โอ้มาแรง
เวทนาสัญญา
สัญญาวิญญาณ
สังขารวิญญาณ เรามี background ดี
อ๋อครับ
นะก็เป็นขันธ์ห้าแสดงว่ารูปนามขันธ์ห้านี่คือเหมือนกัน ไม่ได้ต่างกันเลยใช่ไหมเพราะขันธ์ห้านี่ก็เนี่ยหนึ่งอยู่ในนี้สี่ก็อยู่ในนี้ถูกไหมเข้าใจนะคะถ้าได้ยินที่ไหนเหมือนกันนั่นแหละนะรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยเป็นอารมณ์ให้กับ ปัญญา ทีนี้ตัวเนี้ยเป็นปัญญาคำว่าวิเนี่ยเอาออกมานะ วิเนี่ยแปลว่าพิเศษตัวเนี้ย วิแปลว่าพิเศษปัสนา แปลว่า รู้ แปลว่า รู้อย่างพิเศษ รู้อย่างพิเศษไม่ได้รู้ธรรมดา ตัวรู้อย่างพิเศษเนี่ยยกให้กับปัญญาเจตสิกเลย เพราะว่าสภาวะลักษณะของปัญญาก็คือรู้รูปนามตามความเป็นจริงใช่ไหมคะ
ครับครับ
อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ปัญญาเกิดได้เนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรบ้างและปัญญาเนี่ยไปแนบแน่นในเรื่องอะไร
ครับ
ในเรื่องของการละกิเลส
ครับ
เข้าใจเนาะเป็นเรื่องของการละกิเลสมรรคจิตเกิดขึ้นมาก็ละกิเลสตามอำนาจของปัญญาต่างระดับกันสี่ระดับ
ครับ ครับ
ถูกไหม
ครับ
ปัญญาระดับโสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรคมรรคจิตสี่ทันนะคะ หลังจากมรรคจิตสี่เกิดขึ้นมาผลจิตสี่ต้องเกิดแน่นอนเพราะมรรคดับผลก็เกิดต่อทันทีเป็นอากาลิโก ไม่มีระหว่างขั้นไม่มีระหว่างขั้นทีเดียว แต่เวลาพวกเราทำบุญทำกุศลเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการให้ทานเนี่ยนะเราให้ทานเนี่ยบางทีผลมันยังไม่เกิดทันทีใช่ไหม แต่การทำมรรคทำผลเนี่ยมรรคจิตก็คือตัวเหตุ เกิดขึ้นมาแล้วดับลงเพราะมรรคจิตเป็นจิตใช่ไหมคะเกิดแล้วก็ต้องดับพอดับลงแล้วผลก็เกิดขึ้นมาทันทีไม่มีระหว่างขั้นไม่มีระหว่างขั้นทีเดียว นะแล้วเขาเป็นเรียกว่าเป็นอากาลิโกไม่จำกัดกาลเป็นลักษณะนี้นะแต่การให้ทานของพวกเรายังมีกาลใช่ไหม เดี๋ยวก็เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของปากกาละจตุกะ ทีนี้ในส่วนของการที่ได้มรรคได้ผลแล้วเนี่ยนำสิ่งที่ได้นะเรื่องว่าจิตกับเจตสิกนั่นแหละ ที่เขาจะต้องไปทำงานที่จะดับจิตดับจิตจิตดับเจตสิกจิตดับรูปที่เกิดจากจิตจิตเห็นจิตได้
ครับ
คือนี่สำนวนของคนปฏิบัติก็คือจิตเห็นจิต
ครับ
จิตรู้จิต จิตเข้าถึงจิตจิตที่ ดับจิตจิตที่ดับเจตสิก
ครับ
จิตที่ดับ รูปที่เกิดจากจิตอันนี้ค่อยไปคุยกัน
ครับ
เนาะอันนั้นเป็นความพิเศษแล้วถ้าดูอีกทีคือพวกนี้อัปปนา ทั้งนั้นเลยเห็นไหมถ้าเราไม่ได้เรียนได้รู้วันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเอ้าเราคิดว่าเป็นแค่สมถะที่เป็นอัปปนาแต่จิตที่เป็นอัปปนาเนี่ยที่เราเรียนกันใช่ไหมคะทำไมถึงบอกว่าเป็นอัปปนาถึงขนาดนี้ดูสิว่าโลกุตระเกิดได้ทั้งหมดเนี่ย40ใช่ไหมคะว่าได้รวมเลยนั้นองค์ฌานเข้าประกอบได้ เห็นไหมอันนี้พูดถึงว่าอันนี้โดยรวมก่อนแต่ถ้าแยกบุคคลนะถ้าแยกบุคคลก็คือบุคคลที่เป็นพระโสดาบันมีสองแบบอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
พระโสดาพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์มีอยู่สองแบบที่บอกมีสองแบบว่าแบบที่หนึ่งเนี่ยก็คือไม่ทำฌาน ไม่เกี่ยวกับการทำฌานเลย ก็คือได้สี่ดวงแรกเข้าใจใช่ไหมคะพระอริยบุคคลสี่จำพวกอะนะ
ครับ ครับ
ก็ได้สี่ดวงแรกอะโสสกะอนาอรหันต์แต่ถ้าหากว่าบุคคลผู้ทั้งหมดสี่ท่านนี่แหละสี่จำพวกนี่แหละทำฌานด้วยทำได้ทั้งหมด5ฌานเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยที่เราเรียนมานะก็มีจิตได้ทั้งหมด20ดวงเลยโสสกะอนาอรหัตตมรรคแล้วก็มรรคจิต20เลยเพราะท่านได้ฌานทั้ง5ใช่ไหม
ครับ
อย่างเงี้ยเข้าใจเนาะต้องแยกเป็น2กลุ่มกลุ่มที่ถ้าหากว่านะพระอริยบุคคลก็คือโสสกะอนา อรหันต์ท่านทั้ง4จำพวกเนี้ยเราก็ต้องแยกออกมาเป็นไม่ได้ฌานไม่ได้ทำฌานไม่ได้ทำฌานจิตอันนี้วงเล็บเป็นว่าสมถะนะ ทางนี้นะคะและกลุ่มที่ทำฌานทำได้ฌานก็คือ ในส่วนของตรงนี้เหมือนกันนะก็คือเอา4หัวข้อเนี้ยมาพูดนี่ก็สมถะเหมือนกันนี่แยกออกมาอย่างนี้ก่อนเพราะว่าโสสกะอนารหันต์เนี่ยท่านอยู่ตรงนี้เข้าใจนะคะมรรคจิตมรรคจิตผลจิตถ้าทำเหตุเนี่ยเหตุเนี่ยผลนี่เหตุนี่ผลนะอันนี้ในส่วนของการที่ยกให้เห็นว่าเดี๋ยวเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของมรรควิถีเราจะเรียนเรื่องของมรรควิถีเราจะรู้ว่าอารมณ์ที่จะทำให้มรรคจิตเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะละกิเลสเนี่ยคืออะไรเนี่ยตอนนี้เราก็เห็นละการที่จะทำให้ปัญญาที่ไปรู้ความจริงในรูปในนามละความเป็นอัตตา เข้าสู่ความเป็นอนัตตาได้ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนได้มันจะต้องมีอารมณ์ทำให้เขาอีกต่างหาก นะอย่าเอาไปปนกันระหว่างอารมณ์30อย่างซึ่งเป็นอารมณ์ที่เกี่ยวกับการสมาธิเกิดโดยเฉพาะ มีถามไหมคะคุณเอกถามซะหน่อยก็ได้นะ
เอาคำถามโสสกะอนาคาอรหันต์ที่
โสสกะอนารหันต์
ใช่ที่บอกไม่ได้ทำฌานคือเจริญเฉพาะ
ที่ท่านไม่ได้ทำฌานก็เหมือน
ก็สามารถเป็นอริยะได้เหมือนกัน
เป็นอริยบุคคลค่ะ
ก็คือสมถะก็คือในอารมณ์30ตัวใดตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ก็จะเป็นสัตวบัญญัติก็ได้
ได้
อ๋อ
ได้ค่ะได้
กับอสุภะได้หมดเลย
ได้หมดเลย
อย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
ยกตัวอย่างเอาคุณเอกแล้วกันนะ
อ๋อสาธุ ไปสักไกล
<laughs> คุณเอกเนี่ยนะก่อนหน้านั้นคุณเอกเป็นปุถุชนอย่างเงี้ยนะ ปุถุชน แต่ว่าเป็นติเนาะเป็นติเหตุกะปุถุชนอย่างเงี้ย
ครับ
ติเหตุกะปุถุชนคือคุณเอกเนี่ยปฏิบัติ สิ่งนี้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาทำให้มรรคผลเกิดขึ้นมาทีหลังก็ได้ สำหรับคุณเอกนะ
ครับครับ
สมมติว่าคุณเอกปฏิบัติแล้วคุณเอกเนี่ยเป็นพระโสดาบันก็ยังไม่ได้ไปทำเกี่ยวกับเรื่องของฌาน อันนี้อย่างหนึ่งพอคุณเอกปฏิบัติเป็นพระโสดาบันแล้วเป็นพระสกทาคามีจนกระทั่งมาเป็นพระอรหันต์คุณเอกก็ยังไม่ได้ทำฌานเลยไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย ทำเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้อย่างเดียวเลยเข้าใจนะคะ
เข้าใจครับ
ทำแต่เรื่องนี้ ทีนี้คุณเอกมาถึงตรงนี้ละนะสมมตินะ แต่คุณเอกจะต้องไปทำเรื่องของพวกนี้มั่งละอย่างเงี้ยก็คือต้องแยกกัน แยกระหว่างว่าบุคคลที่ท่านเป็นพระอริยบุคคลแต่ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการทำฌานสุขวิปัสสกะได้เฉพาะมรรคผลแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของ
ฌาน
การได้ฌาน
อ๋อ
อันนี้อย่างหนึ่งนะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยได้สองอย่างเลยแค่อาจารย์จะให้สังเกตเฉยๆว่าคำว่าอัปปนาชวนะเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการทำสมาธิอย่างเดียวอาจารย์กำลังจะเน้นตรงนี้นะ
ครับ
มันเป็นเรื่องของอัปปะแปลว่าความแนบแน่นเนี่ยเป็นเรื่องของการละกิเลสได้ด้วยนะโดยเฉพาะอารมณ์ที่ทำให้สมถะเกิดอารมณ์ที่ทำให้ปัญญาเกิด เพราะว่าคำว่าฌานกับคำว่าญาณเนี่ยนะ <laughs> ญาณ อันเนี้ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของฌาน อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของญาณะฮะอันนี้เชออันนี้หญิงอันนี้ตัวชอกเชอฌาน อันนี้ตัวยอผู้หญิงญาณะ